สวัสดีครับนักธุรกิจ Rich Happy ทุกทุกท่าน วันนี้โค้ช pd ชี้ช่องรวย จะได้นำเสนอเกี่ยวกับแผนการจ่ายเงิน หรือว่าแผนทางธุรกิจของ Rich Happy System หรือของ Nick Food นั่นเองนะครับ วันนี้นะครับเราได้นำเรื่องราวต่างๆ ที่ upline สูงของเรา หรือว่าผู้นำในกลุ่ม We Are One ก็คือคุณหมอก้องเป็นผู้บรรยายผ่าน LINE Meeting และนำมาตัดต่อ เพื่อให้สมาชิกทุกท่านนั้นจะได้รับรู้เรื่องราวเกี่ยวกับแผนทางธุรกิจของ Rich Happy System นั่นเองครับ ช่วงแรกติดตามหมอก้องที่เป็น upline สูงของเรานี่นะครับ ได้บรรยายไว้อย่างเป็นขั้นเป็นตอน จับประเด็นให้ดีนะครับ เชิญรับฟังได้เลยครับ
ฐกรรัตนาเพชรอดีตรับราชการอยู่ที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีครับเป็นหมออนามัยเนาะปัจจุบันก็ทำธุรกิจออนไลน์อยู่ที่กรุงเทพครับทำออนไลน์มาแล้วแปดปีเนาะ แปดปีแล้ว <laughs> อยู่บ้านมาตั้งแต่ไม่มีโควิดนะครับ ก็ขายสินค้าสุขภาพนะครับหลายแบรนด์เลยหลายยี่ห้อเลยนะครับในช่องทางของออนไลน์ครับอยู่ที่บ้านเนาะ ปกติทำออนไลน์นะครับใครเคยทำบ้างเอ่ยนะหลายๆคนอาจจะเคยทำเนาะนะคนที่ทำออนไลน์นะครับก็คือเรานะครับไปสมัครนะครับ ส่วนใหญ่ออนไลน์ก็จะเป็นสินค้านะครับ สินค้านะครับที่เจอบ่อยๆนะครับอาจจะเป็นซิงเกิลก็ได้นะซื้อมาขายไปนะอันนี้ก็อยู่ที่เราไปเปิดบิลมานะครับว่าเปิดกี่กองสามกองห้ากองสิบกองร้อยกองอะไรครับก็จะได้ราคามา ราคาที่ซื้อมาก็ราคาจะน้อยนะครับก็จะมีกำไรเยอะนะอีกแบบนึงก็เป็นเครือข่ายครับเป็นบริษัทขายตรงนี่แหละนะครับก็มีหลายบริษัทนะครับที่ทำการตลาดซึ่งตอนนี้เปลี่ยนเป็นออนไลน์กันหมดแล้วเนาะนะอะไรครับตั้งแต่ ตั้งแต่นะครับมีการระบาดของโรคโควิดนะครับก็การทำการตลาดก็เปลี่ยนไปนะครับทั้งสองแบบนี้นะครับถ้าเป็นออนไลน์แบบเดิมนะครับเราไปสมัครเอาของมาซื้อของมานะครับ แล้วเราก็มายิงโฆษณาครับ ยิงโฆษณาหรือบางคนก็มาโพสต์นะครับ ใน Facebook บ้างในเพจบ้างนะครับเพื่ออะไรครับเพื่อให้ลูกค้าเห็น นะแต่ส่วนใหญ่คนที่ทำอะไรก็มักจะยิงกันนะยิงโฆษณานะไม่ได้ยิงปืน ก็ผ่านเพจบ้างนะครับ ผ่าน Google Ads บ้างนะครับหรือทาง Facebook นะก็แน่นอนครับมีค่าใช้จ่ายถูกไหมครับ ก็อยู่ที่งบแต่ละคนว่า ตั้งงบวันละเท่าไหร่วันละห้าร้อยวันละพันวันละสองพันวันละห้าพันหรือวันละหมื่นนะอันนี้อยู่ที่นะครับประสบการณ์ของแต่ละคนนะครับบางคนอาจจะมีประสบการณ์มีความรู้แล้วก็ มีคอนเทนต์ดีๆนะครับแล้วก็ตั้งค่าการยิงโฆษณาได้เก่งนะครับก็สามารถสร้างกำไรได้นะผมเองก็ทำแบบนี้ครับมา เจ็ดปีได้นะจนกระทั่งมาเจอ นะครับน้ำมันโอเมก้าสามของนิเกลครับ แรกๆก็ไม่มั่นใจนะครับไม่ได้เชื่อนะว่าสินค้านี้จะดีจะมีคุณภาพนะครับเพราะอะไรครับราคาค่อนข้างถูกครับสามร้อยเจ็ดสิบห้าบาทนะครับปกติที่ทำอยู่นะราคาประมาณนี้ครับ สามพัน นะ ถึง หนึ่งหมื่นสามพัน นะ ต่อชุดนะครับขายเป็นชุดนะเป็นตัวก็มีนะเป็นตัวก็ขั้นต่ำก็พันห้า ประมาณนี้เนาะบางยี่ห้อบางบริษัทก็กินสองตัวสามตัวห้าตัวนะก็แบบนี้ครับทำอยู่ที่บ้านนะยิงโฆษณาทุกวันนะครับนะลูกค้าก็ทักมาก็ส่งสินค้าเองนะนะวันหนึ่งมาเจอโอเมก้าสามครับจากที่ไม่ไม่มั่นใจครับพอดูรายละเอียดก็มั่นใจเนาะมาเป็นสินค้าที่น่าสนใจครับเพราะราคาไม่แพง นะในยุคที่เศรษฐกิจเป็นแบบนี้นะครับผมเชื่อว่านะหลายคนประหยัดนะครับสินค้าสุขภาพเป็นสินค้าที่คนไทยนะครับนะคนไทยเลยนะ <laughs> ไม่ค่อยนะไม่ค่อยใช้นะถ้าไม่ป่วย <laughs> รอจนป่วยก่อนนะแล้วก็ค่อยจะมาทานกันเนาะ ถ้าไม่ป่วยก็คือจะกินก็ไม่ค่อยกินหรอกนะครับเพราะได้มองว่าเป็นสิ่งที่นะไม่มีความจำเป็นนะครับก็จะฟังคุณหมอส่วนใหญ่นะครับว่าให้กินอาหารในครบห้าหมู่นะครับแล้วก็ไม่ต้องกินอาหารเสริมก็ได้เนาะแต่วันนี้นะครับเชื่อไหมครับว่า ในยุคนี้นะครับ มีความจำเป็นนะที่ต้องทานครับเพราะในยุคนี้นะครับเราเจ็บป่วยด้วยโรคเรื้อรังนะครับที่มากับอาหารทั้งหมดเลยครับอาหารการกินนะครับมีสารปนเปื้อนนะครับมียาฆ่าแมลงในข้าวสารก็มียากันรากันมอดนะครับในอาหาร สำเร็จรูปก็มียากันบูดนะครับอ่า อ่านี่เลยครับผักก็ฉีดยานะมียาฆ่าแมลงวันนี้นะครับความเจ็บป่วยของเราเกิดจากการกินอาหารครับวันนี้โอเมก้าสามครับเป็นสินค้าตัวหนึ่งเลยนะครับที่ราคาประหยัดและตอบโจทย์จริงๆนะเพราะว่าเขาจะมาช่วยสร้างภูมิต้านทานนะครับช่วยต้านอนุมูลอิสระด้วยนะใครชอบกินปิ้งย่างนะใครชอบกินของทอดนะของมันนะใช้น้ำมันก็ไม่รู้ว่าใช้มากี่ครั้งแล้วนะครับนะก็เป็นตัวหนึ่งครับที่มีอนุมูลอิสระมาด้วยนะกำจัดสารตกค้างในร่างกายได้ด้วยครับใครที่กินสะสมไว้เยอะๆนะหรือใครที่อยู่ในโรงงานอุตสาหกรรมนะหรือใครที่สัมผัสกับสารเคมีนะก็จะสามารถเอาออกมาได้ด้วยนะปรับความสมดุลของโอเมก้าหกครับ ตัวนี้แหละนะครับเป็นตัวที่ทำให้เราเจ็บป่วยในยุคนี้เลยครับอาหารทุกอย่างนะใช้น้ำมันนะโดยเฉพาะน้ำมันพืชนะครับซึ่งมีปริมาณของโอเมก้าหกเกินนะโอเมก้าหกครับเป็นกรดไขมันที่ร่างกายต้องการเนาะแต่นะครับถ้าได้มากเกินนะจะทำให้เกิดปัญหาสุขภาพครับทำให้เลือดของเราแข็งตัวง่ายหลอดเลือดของเราแคบลงนะครับหัวใจเต้นไม่เป็นจังหวะนะเซลล์ของเรากลายพันธุ์เป็นเซลล์มะเร็งมากขึ้นนะเซลล์ของเราอักเสบนะครับแล้วก็ภูมิต้านทานของเราจะต่ำวันนี้การกินโอเมก้าสามครับถ้าเราไม่เติมเข้าไปนะ โอเมก้าหกครับเขาจะกู้กันกับโอเมก้าสามนะเขาจะกู้เลยนะมันถ้าเรากินโอเมก้าหกเยอะนะโอเมก้าสามเราไม่ค่อยได้รับนะครับโอเมก้าหกนี่ก็จะหาว่าในร่างกายเรานะโอเมก้าสามอยู่ตรงไหนนะเพราะอะไรครับเขาจะไปจับคู่กันนะนะเพราะว่ามันต้อง balance กันนะตรงตัวนี้นะในอัตราส่วนหนึ่งต่อสี่นะครับมันถ้าเรากินโอเมก้าหกเยอะโอเมก้าสามเราไม่ค่อยกินนะโอเมก้าหกก็จะไปหาแล้วอยู่ตรงไหนบ้างอยู่ในสมองอยู่ในดวงตาครับเขาก็จะไปเอามาเนาะเพื่ออะไรครับเพื่อมา balance balance กันนะร่างกายก็จะดึงมา balance กันวันนี้ใครไม่เติมโอเมก้าสามนะครับ นะสมองเราจะเสื่อมไวครับดวงตาเราก็จะเสื่อมไวนะวันนี้กลายเป็นสารอาหารที่จำเป็นแล้วนะครับวันนี้การเติมโอเมก้าสามนะจาก น้ำมันถั่วดำอินคาครับเป็นแหล่งที่ถูกที่สุดแล้วก็เป็นออร์แกนิกจากพืชนะครับและโรงงานของเรานะครับนิเกลสกัดได้ดีมากเลยนะมันกลายเป็นสินค้าที่มีความจำเป็นต้องทานครับน้องยังมาทาผิวใส่แผลได้หมดนะ พลัดตกหกล้มไฟไหม้น้ำร้อนลวกนะแผลสดมีดบาดอะไรได้หมดเลยนะครับทาผมก็ได้เนาะกลายเป็นสินค้าที่นะครับใครอยากมีสุขภาพดีต้องทานไว้ครับเพื่อไปอย่างน้อยนะครับมา balance กับโอเมก้าหกนะถ้าใครมั่นใจว่าชีวิตนี้ไม่กินของทอดเลยนะครับไม่มีไม่กินอาหารที่มีน้ำมันเลยนะที่มีโอเมก้าหกนะไม่ต้องทานก็ได้เนาะ แต่ผมเชื่อทุกคนหลีกเลี่ยงไม่ได้นะในชีวิตประจำวันในวันนี้นะเดี๋ยวกินกล้วยทอดเดี๋ยวกินไก่ทอดเดี๋ยวกินหมูทอดเดี๋ยวกินปลาท่องโกเดี๋ยวกินสารพัดเลยครับที่เป็นของทอดนะเราก็ต้องกินอยู่แล้วเนาะวันนี้นะเป็นทางเลือกของการมีสุขภาพดีครับ นะเหมาะที่จะมีไว้ติดบ้านทุกบ้านเลยนะถ้าดูตลาดใหญ่ไหมครับเป็นสินค้าที่ควรจะมีทุกบ้านตลาดใหญ่ไหมตลาดใหญ่นะนะครับในราคาประหยัดด้วยนะครับสามร้อยเจ็ดสิบห้าบาทวันนี้นะครับนะใน ช่วงแรกเราได้ฟังจากคุณสมัครใจไปแล้วนะครับว่าทำไมต้องกินกินยังไงครับนั่นคือกระเป๋าที่หนึ่งครับใครกินก็คือจะทำให้มีสุขภาพดีครับถ้ากินดีแล้วบอกต่อนะครับจะเกิดรายได้ด้วยนะวันนี้นะครับในแผนการจ่ายนะครับของบริษัทของเรานะ Rich Happy System นะครับเป็นแผนที่สั้นง่ายขยายรวยครับใครที่ขยายเก่งขยายสินค้าขยายการบอกต่อเรื่องของการสร้างธุรกิจนะครับเราจะมีรายได้เข้ามาง่ายๆครับโดยที่เป็นรูปแบบออนไลน์นะไม่ต้องส่งของเองไม่ต้องแพ็คของเองนะครับไม่ต้องสต็อกไม่มีความเสี่ยงนะครับที่สำคัญครับเป็นออนไลน์ที่ไม่มีค่าใช้จ่ายครับนะต้นทุนศูนย์บาทเลยครับไม่ต้องยิง ad ไม่ต้องยิงโฆษณาครับแต่ใครจะยิงก็ไม่ห้ามนะแต่สามารถทำได้ครับเพราะว่าเราโตด้วยคุณภาพของสินค้าจริงๆครับสินค้าดีใช้ดีแล้วบอกต่อเกิดเป็นเครือข่ายของผู้บริโภคครับวันนี้แค่เล่นไลน์เป็นครับมาเข้าเรียนรู้ในห้องเรียนของเรานะมีตอนเช้ามีตอนเที่ยงนะครับมีตอนค่ำ วันหนึ่งอย่างน้อยสามรอบนะครับนะประชุมเลิกแล้วก็ยังมี after meeting กันอีกนะครับ สำหรับการวางแผนในการทำธุรกิจวันต่อวันเนาะก็นะรูปแบบสอนฟรีเรียนฟรีหมดเลยนะครับวันนี้ใครที่สนใจครับเข้ามาเรียนรู้ได้เลยครับผมก็ทำแบบนี้แหละจากไม่เชื่อนะครับนะทำแบบนี้เลยนะทำมาทั้งหมดตอนนี้เนี่ยสิบเจ็ดเดือนแล้วนะครับจากที่เก่ามาที่ใหม่เนาะมีรายได้รวมนะครับจากการทำที่บ้านนะครับสามล้านกว่าบาทนะครับ สามล้านกว่าบาทเลยนะสะสมกันได้สิบเจ็ดเดือนนะครับเป็นรายได้ที่นะครับอ่ามีค่าใช้จ่ายไม่มากเลยเพราะเป็นรูปแบบออนไลน์ที่ไม่ได้ยิง ad ไม่ได้ยิงโฆษณาครับเพราะวันนี้นะ ใครที่ยังลังเลสงสัยลองฟังให้จบนะครับหรือว่าฟังแล้วสงสัยตรงไหนนะรีบถามรีบเคลียร์ครับนะผมดูอยู่ตั้งแปดเดือนเนาะกว่าจะเข้ามาทำครับวันนี้ไม่อยากให้ใครเสียเวลาเสียโอกาสนะครับเหมือนกับผมเลยนะดูตั้งแปดเดือนนะวันนี้สามารถ จะเป็นโอกาสทางธุรกิจของทุกคนได้เลยครับวันนี้นะครับการเข้ามาไม่ได้มาเป็นพนักงานขายนะครับอ่าแล้วก็ไม่ได้เป็น ลูกจ้างของคนที่ชวนเรานะทุกคนจะมีผู้แนะนำครับซึ่งจะเป็นพี่เลี้ยงให้กับเรานะคอยให้ความรู้คอยให้ข้อมูลนะครับว่าต้องทำยังไงต้องแนะนำสินค้ายังไงนะครับซึ่งนะครับมีการแบ่งสรรปันส่วนอย่างยุติธรรมนะครับในเรื่องของแผนการจ่ายครับเดี๋ยวเรามาดูนะว่าทุกคนจะได้ในส่วนของตัวเองทั้งหมดเลยนะที่เราสร้างงานขึ้นมานะครับวันนี้ก็มาเป็นเจ้าของเครือข่ายของผู้บริโภคครับโดยตัดระบบของการตลาดนะครับ
นั่นก็เป็นการเกริ่นนำในช่วงแรกของการนำเสนอแผนทางธุรกิจของคุณหมอก้อง ซึ่งเป็น upline ของเรา เป็นผู้เชี่ยวชาญในการนำเสนอแผนการขายแผนการตลาด หรือว่าแผนทางธุรกิจของ Rich Happy System สมาชิกทุกท่านฟังแล้วเรียงเรื่องทำความเข้าใจไปทีละขั้นทีละตอนนะครับ หากท่านใดมีความสงสัยข้อหนึ่งข้อใดก็สามารถที่จะติดต่อสอบถามมายังโค้ช pd ชี้ช่องรวยได้เลยนะครับ เพื่อที่จะได้ทำความเข้าใจ หรือขยายความที่คุณหมอก้องนั้นได้พูดไปตั้งแต่ต้นและต่อจากนี้ไปนะครับ ซึ่งเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับแผนการจ่ายเงิน หรือแผนทางธุรกิจ ล้วนๆเลยนะครับ ช่วงท้ายรายการก็เป็นการสรุปรายได้ตั้งแต่ข้อหนึ่งถึงข้อห้าด้วยกันนะครับ ติดตามต่อเลยครับ
นะครับคำนวณเสร็จนะครับล้างคะแนนเลยนะร้อยลบร้อยเหลือศูนย์นะศูนย์ศูนย์มาเลยนะสมมติว่าพรุ่งนี้มาอีกนะครับแบบนี้ไม่มีคะแนนเหลือนะครับอ่ะมาอีกทางซ้ายมาห้าขวดครับห้าร้อยคะแนนทางขวามาสิบขวดพันคะแนนครับแบบนี้ข้างข้างไหนน้อยกว่าครับฝั่งนี้นะฝั่งซ้ายนะครับห้าร้อยคะแนนได้ครึ่งหนึ่งครับอ่าสองร้อยห้าสิบบาทห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะ คำนวณเรียบร้อยครับเอาห้าร้อยไปหักกับหนึ่งพันนะ อ่า ห้าร้อยก็จะหมดนะฝั่งนี้ก็เลยเหลือห้าร้อยแทนนะห้าร้อยคะแนนนะก็คือห้าขวดแทนนะนะเป็นคะแนนที่เก็บเอาไว้ให้นะครับเก็บโดยไม่ล้างทิ้งครับไม่มีรอบไม่มีสิ้นเดือน ไม่มีสิ้นปีด้วยนะจะเก็บจนกว่าจะมีข้างนี้มานะนะแล้วก็จะคำนวณให้อีกนะครับ อ้าวตัวพรุ่งนี้มาอีกครับทางซ้ายมาสิบขวดกับพันคะแนนทางขวาก็มาสิบขวดพันคะแนนครับแต่ทางขวามีของเก่าเหลืออยู่ห้าร้อยเห็นไหมครับกลายเป็นพันห้าเนาะ ยอดมาเท่ากันแต่ฝั่งขวามีคะแนนเก็บเหลืออยู่ก็เลยกลายเป็นฝั่งแข็งครับเพราะรวมแล้วเนี่ยได้พันห้า นะครับคำนวณที่พันคะแนนเหมือนเดิมนะครับเป็นฝั่งอ่อนครับเอาไปห้าร้อยบาทคำนวณเสร็จเอาพันไปลบพันห้าครับก็จะมีคะแนนเหลืออยู่ห้าร้อยคะแนนเหมือนเดิมนะฝั่งอ่อนก็จะเป็นศูนย์เสมอนะสังเกตง่ายๆครับเวลาเราเข้ารหัสเนี่ยจะเห็นรายงานยอดอยู่ว่าอ๋อฝั่งฝั่งอ่อนจะเป็นศูนย์เสมอกับทีมซ้ายหรือทีมขวาก็แล้วแต่ถ้าเหลือศูนย์แสดงว่าฝั่งนั้นแหละเป็นฝั่งอ่อนฝั่งที่มีคะแนนเหลืออยู่ฝั่งนั้นคือฝั่งแข็งครับสลับไปสลับมาได้นะครับมาอีกครับพรุ่งนี้มาสิบห้าขวดครับพันห้าร้อยคะแนนนะครับ ห้าขวดนะฝั่งขวามาอีกนะครับยี่สิบขวดสองพันคะแนนนะครับมีของเก่าอยู่ห้าร้อยกลายเป็นสองพันห้าเห็นไหมครับคำนวณฝั่งไหนครับคำนวณที่ฝั่งซ้ายอีกเหมือนเดิมนะครับ ฝั่งซ้ายพันห้าร้อยคะแนนได้ครึ่งเท่าไหร่ครับคิดเลยนะเจ็ดร้อยห้าสิบบาท นะแต่เนื่องจากว่าเราอยู่ตำแหน่งไหนครับตำแหน่ง อาร์ หนึ่ง ซึ่งระบบบอกว่าจ่ายให้แค่ห้าร้อยมันวันนี้นะเขาเรียกว่าล้นแล้วนะผลงานเรามากกว่าตำแหน่งนะวันนี้ถ้าเราไม่ทำอะไรเลยนะครับระบบจะจ่ายให้เราแค่ห้าร้อยบาทครับ หรือว่าเรามีสิทธิ์รับแค่นี้เนาะเอาไปเลยห้าร้อยครับแต่ถ้าเราบอกไม่เอาจะเอาทั้งหมดนี้แหละนะไม่ยอมจะเอายังไงครับต้องขึ้นตำแหน่งเป็นตำแหน่งถัดไปครับนะถ้าเราเข้าใจตรงนี้เราจะเข้าใจทุกข้อเลยนะนะเรื่องของรายได้ข้อนี้นะทุกตำแหน่งเลยนะครับนะก็คือเราปรับมีแล้วหนึ่งขวดก็ซื้อให้ครบสี่ขวดครับเพื่อปรับรายได้เราเป็นวันละสามพันบาทนะถ้าเราปรับทันก่อนที่เที่ยงคืนนี้ก่อนเที่ยงคืนนะระบบคำนวณตอนเที่ยงคืนเราก็จะได้ทั้งหมดนี้เลยครับเจ็ดร้อยห้าสิบบาทเพราะว่าไม่ถึงสามพันนี่นะครับเรารับได้ทั้งหมดนะนั้นตำแหน่งอ่าตำแหน่งเมื่ออ่าเมื่อคำนวณแล้วนะครับเอาพันห้าไปลบสองพันห้านะก็จะมีคะแนนยกถัดไปนะวันถัดพรุ่งนี้นะทางขวาหนึ่งพันคะแนนนะตำแหน่งแต่ละตำแหน่งก็จะมี limit ของแต่ละตำแหน่งถูกไหมครับตำแหน่ง อาร์ สอง คือวันละสามพันบาทนะครับสามพันบาทก็คือทางซ้ายนี่หกสิบขวดนั่นเองนะหกพันคะแนนทางขวาก็ต้องนะนับนับทั้งเก่าทั้งใหม่ก็นะหกพันคะแนนเนาะถ้าเรามาถึงแบบนี้นะครับเอาไปเลยครับวันละสามพันบาทถ้ามาไม่ถึงก็คำนวณตามจริงตามยอดนะแต่ถ้ามาเกินอีกละทางซ้ายก็มาเป็นร้อยทางขวาก็มาเป็นร้อยเกินหกสิบขวดนะเกินหกสิบขวดเลยนะนะเราต้องขยับต่อครับนะแสดงว่าล้นและตำแหน่ง อาร์ สอง อยากเป็นตำแหน่ง อาร์ สาม ครับซื้อครบแปดขวดมีแล้วสีก็ซิกสีครับเพื่อปรับรายได้ของเราเป็นวันละ หกพัน บาท หกพัน บาทก็คือทางซ้ายนะครับอ่ะ limit คือเขาหนึ่งร้อยยี่สิบขวดนะครับทางขวาทั้งใหม่ทั้งเก่านะสมมตินะว่ามีของเก่าอยู่ทางขวานะก็รวมได้ต้องนะหนึ่งร้อยยี่สิบขวดขึ้นไปนะก็รับไปเลยนะครับ หกพัน บาทนะครึ่งหนึ่งนะ หกพัน บาทถ้ามาไม่ถึงรับตามผลงานครับถ้ามาเกินก็ลดอีกแล้วเนาะอ่าลดอีกแล้วทำไมครับฝั่งนี้มาเป็นเกือบสองร้อยแล้วนะเกินหนึ่งร้อยยี่สิบแล้วหนึ่งร้อยห้าสิบแล้วฝั่งนี้ก็เหมือนกันครับมาหนึ่งร้อยห้าสิบ หนึ่งร้อยหกสิบแล้วเกินนี่นะเกินหนึ่งร้อยยี่สิบเลยนะปรับเป็นตำแหน่ง อาร์ สี่ ครับ อาร์ สี่ เพื่อเพิ่มรายได้เราเป็นวันละหมื่นนะหนึ่งหมื่นก็คือซ้ายเนี่ยอ่า limit อยู่ที่สองร้อยขวดทางขวานะทั้งใหม่ทั้งเก่าเหมือนกันนะก็คือสองร้อยขวดนะครับสองร้อยขวดเอาไปเลยครับหนึ่งหมื่นใช่ไหมครับถ้ามาถึงนะถ้ามาไม่ถึงรับตามผลงานครับถ้ามาเกินลดอีกแล้วนะขยับต่อครับเป็นตำแหน่ง อาร์ ห้า ครับซื้อเขาหกสิบขวดเพื่อปรับเป็นวันละ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทก็คือซ้ายสามร้อยขวดขวาสามร้อยขวดสามหมื่นคะแนนนั่นเองนะครับมาถึงเอาไปเลยครับหนึ่งหมื่นห้ามาไม่ถึงรับตามผลงานมาเกินละมาเกินปรับไม่ได้แล้วนะครับตำแหน่งสุดท้ายนะ นะไม่มี อาร์ หก ห้า เจ็ดนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้นะครับข้อนี้จ่ายสูงสุดที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทต่อวันนะถ้าซ้ายมาห้าร้อยขวดขวามาพันขวดอย่างนี้นะก็เกินไปนะเกินไปก็ไม่เป็นไรครับนะถือว่าเป็นส่วนที่คืนกำไรให้กับบริษัทไปเนาะประจ่ายสูงสุดที่วันละ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทต่อรหัสนะครับต่อรหัสนะใครถ้าไม่พอนะมาทุกวันแล้วหมื่นห้าหมื่นห้าเดือนก็สี่แสนห้าถ้ายังไม่พอครับสามารถทำหลักที่สองที่สามได้นะครับเอาชื่อคุณพ่อคุณแม่มาสมัครนะวันนี้สิ่งที่ผมแนะนำนะครับหมายถึงว่าเวลาเราสมัครนะครับเราควรจะมีชื่อคนในบ้านสมัครซ้ายสักหนึ่งรหัสขวาสักหนึ่งรหัสสำรองไว้ทำในอนาคตนะครับเพื่อทำวันละ สี่หมื่นห้าพัน บาทนะครับเดือนละหนึ่งล้านสามแสนห้าหมื่นทำได้เป็นเดือนละล้านเลยเนาะทำได้จริงๆนะครับที่นี่นะเพราะสินค้ามันขายง่ายครับราคาไม่แพงแล้วก็เห็นผลชัดเจนครับตำแหน่งไม่ต้องกังวลนะครับสามารถเพิ่มตามองค์กรที่โตขึ้นตลอดเวลานะวันนี้นะครับถ้าเรานะมีซ้ายมีขวาเราจะได้ค่านาทีถูกไหมครับแต่เมื่อไหร่สมมติว่าเรามาชวนนะ นาย เอ นะครับ นะเรามาชวนเองนะนาย เอ นะคนที่เราชวนทุกคนนะคือลูกครับอ่าคือลูกเรานะนะเราชวนนาย เอ ถ้านาย เอ มีซ้ายมีขวาด้วยนะครับแสดงว่าเขาจะได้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 ข้อนี้ด้วยถูกไหมครับอ่าฝั่งนี้ถึงว่าเรามาชวนใครครับนาย บี นะครับ และนาย บี มีซ้ายมีขวาด้วยนะครับแสดงว่านาย บี ได้ข้อนี้ด้วยถูกไหมเมื่อไหร่ที่คนที่เรามาชวนนะครับคือลูกเราเนี่ยเขามีซ้ายมีขวาเขาได้ค่ามาที่บอกว่าเราจะเกิดเป็นรายได้ข้อที่สี่ครับนะข้อที่สี่เขาเรียกว่า matching ครับ matching จะเกิดเมื่อเราไปชวนใครและคนนั้นมีซ้ายมีขวาเขาได้ค่ามาทีมเท่าไหร่เราจะได้ matching ตามตำแหน่งที่กำหนดไว้นะครับโดยกำหนดจ่ายนะครับ matching เริ่มจ่ายที่ตำแหน่ง อาร์ สาม ครับจะให้ชั้นลูก สองเปอร์เซ็นต์ ครับลูกนะถ้าเราอยู่ตำแหน่ง อาร์ สี่ ครับให้ลูก สองเปอร์เซ็นต์ ให้หลาน หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ครับถ้าเราอยู่ตำแหน่ง อาร์ ห้า เขาจะให้ลูก สองเปอร์เซ็นต์ ให้หลาน หนึ่งเปอร์เซ็นต์ และก็ให้เหลน หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ครับเห็นนะนี่คือเงื่อนไขในการจ่ายข้อ matching ครับนะใครคือลูกเราครับลูกเราคือคนที่เราชวนเข้ามานะครับลูกเราไปชวนใครคนนั้นแหละคือหลานครับหลานเราไปชวนใครคนนั้นก็คือเหลนโอเคไหมครับวันเมื่อลูกเราจับคู่ได้มีซ้ายมีขวาเราจะได้ชั้นลูกนะครับ สองเปอร์เซ็นต์ นะแต่เราต้องเป็น อาร์ สาม ถูกไหมครับเราเนี่ยต้องเป็น อาร์ สาม นะถึงจะกินชั้นลูกได้ นะครับสองเปอร์เซ็นต์นี่เท่าไหร่ครับลูกเราจับคู่ได้นะครับสมมติว่าเขาจับคู่ได้เยอะเลยนะครับสามร้อยคู่เลยนะซ้ายสามร้อยกดขวาสามร้อยกดเขาได้หมื่นห้าเราจะได้สองเปอร์เซ็นต์ของหมื่นห้าก็คือสามร้อยบาทถ้าเขาได้ทุกวันเลยละหมื่นห้าลูกเราเก่งไงครับหมื่นห้าหมื่นห้าทุกวันนะเราก็ได้สามร้อยสามร้อยทุกวันครับมันลูกหนึ่งคนครับมีสิทธิ์รับสูงสุดถึงวันละเดือนละเก้าพันบาทดีไหมครับถ้าลูกมีลูกสิบคนเก่งทั้งสิบเลยอ่ะข้อนี้มีสิทธิ์รับเก้าหมื่นเลยนะไม่มี limit นะครับข้อนี้อยู่ที่ว่าลูกเรามีกี่คนหลานเรามีกี่คนแล้วก็เหลนเรามีกี่คนนะถ้าเขาจับคู่ได้เราเกิดรายได้ข้อนี้เลยนะแต่เราต้องเป็น อา สาม ขั้นต่ำนะได้จากลูกนะถ้าเราจะเอารับชั้นชั้นหลานด้วยนะเราต้องเป็น อา สี่ ครับ เมื่อหลานเราอาจจะคู่ได้เหมือนเดิมเลยครับเงื่อนไขเดิมแต่เราได้แค่หนึ่งเปอร์เซ็นต์ครับถ้าเขานะมีรายได้วันละสามหมื่นวันละหมื่นห้านะครับวันละหมื่นห้านะเราก็ได้หนึ่งเปอร์เซ็นต์ครับก็คือร้อยห้าสิบบาทนะดูเหมือนน้อยนะแต่ถ้ามาทุกวันล่ะนะและถ้าหลานหลายคนล่ะข้อนี้ก็เยอะนะครับว่าหลานหนึ่งคนนะครับมีสิทธิ์รับถึงสี่พันห้าพันบาทต่อเดือนนะมีหลานสิบคนก็สี่พันห้าเนาะมีหลานร้อยคนได้ไหมได้นะถ้าเจอลูกเก่งหลานอาจจะเยอะนะหลานนี่ต้องเข้าใจก่อนนะว่าหลานเราไม่ได้ไปหาเองนะถ้าเรามาเจอลูกเก่งหนึ่งคนเนี่ยหลานเนี่ยอาจจะเยอะมากเลยครับถ้าเราไปเจอคนเก่งหนึ่งคนนะนะลูกคนเก่งหนึ่งคนอาจจะเขาอาจจะไปชวนเป็นร้อยคนแสดงว่าหลานเราเนี่ยมีเป็นร้อยเลยนะร้อยคนถ้าทุกคนเก่งหมดเลยไหมครับคนหนึ่งสี่พันห้า ร้อยคนได้เลยครับสี่แสนห้านะเป็นไปได้นะ <laughs> เยอะนะข้อนี้ไม่มีเพดานเนาะนะไม่มีเพดานนะรับ ไม่อันนะให้มีลูกมีหลานมีเหลนนะแล้วเขาจะกู้ได้นะจะเหลนเหมือนกันครับนะบางทีลูกเราก็เก่งหลานเราก็เก่งนะนะหลานเราก็ไปชวนคนเยอะเลยครับก็คือเหลนเรานะนะข้อนี้นะเป็นรายได้ที่เกิดขึ้นโดยที่ไม่ได้เกิดจากเราคนเดียวนะแต่เริ่มต้นที่เรามาชวนลูกลูกเราไปชวนหลานนะหลานเรามาชวนเหลนโอเคไหมครับเหลนนี่ก็ได้เหมือนเดิมครับได้เหมือนกันหลานเนี่ยแต่เราต้องเป็น อา ห้า นะครับถึงจะมีสิทธิ์รับเหลนได้มันใครเป็น อา ห้า ได้ทั้งลูกได้ทั้งหลานได้ทั้งเหลนโอเคไหมครับเหลนหนึ่งคนถ้าเขาเก่งนะวันหนึ่งก็ได้หมื่นห้านะครับซ้ายสามร้อยกดขวาสามร้อยกดนะเราก็มีสิทธิ์รับร้อยห้าสิบบาทนะครับถ้ามาทุกวันละก็คือสี่พันห้าเหมือนเดิมนะนะมันเหลนเนี่ยหลานร้อยเหลนจะพันคนก็ได้นะพันคนได้ได้คนละสี่พันห้าเท่าไหร่ครับลองคิดดูนะนี่เอาคิดแบบแม็กซิมัมนะสูงสุดนะสี่ล้านห้านะ <laughs> เอาสักครึ่งพอนะเอาไม่ต้องเก่งเยอะอ่ะเขาอาจจะไม่ถึงหมื่นห้าก็ได้เอาสักวันหนึ่งเขาได้เจ็ดพันห้ากันก็เท่าไหร่แล้วครับเต็มมันเมื่อกี้สี่ล้านห้าใช่ไหมสองล้านกว่าเลยนะ เพราะฉะนั้นวันนี้ข้อนี้นะประมาทไม่ได้เลยนะ นะเพราะว่าบางคนอาจจะมาเจอคนเก่งแล้วลูกหลานเยอะแยะไปหมดเลยนะผมเคยมีเพื่อนคนหนึ่งครับเขารายได้ได้รายได้แบบนี้นะจากบริษัทหนึ่งนะเขาได้ไปแปดสิบกว่าล้านนะมาเจอคนเก่งคนหนึ่งเป็นเบอร์หนึ่งของประเทศเลยนะแล้วก็ได้ไปแปดสิบกว่าล้านว่าข้อนี้นะครับมันบอกไม่ได้ครับเพราะลูกหนึ่งคนอาจจะมีหลานเป็นร้อยครับนะหลานร้อยคนอาจจะมีเหลนเป็นพันครับนะครูดูนะไม่มีเงื่อนไขอื่นเลยนะกี่คนไม่ไม่มีนะจ่ายไม่อั้นนะครับข้อนี้นะนะถึงระบบการจ่ายนะการรับข้อนี้นะครับระบบให้เรารักษาสิทธิ์นะครับนะเพื่อจะรับหรือไม่รับก็ได้นะนะข้ออื่นได้เหมือนเดิมนะเฉพาะข้อนี้นะแต่เขาจะโชว์ให้เราเห็นเลยว่าตอนนี้เราได้แค่กี่บาทนะแล้วเราก็รักษาสิทธิ์ตามตำแหน่งครับใครอยู่อาสามรักษาสิทธิ์หนึ่งร้อยคะแนนครับหนึ่งขวดนะใครอยู่อาสี่รักษาสิทธิ์สองร้อยคะแนนครับสองขวดใครอยู่อารักษาสิทธิ์สามร้อยขวดครับรักษาสิทธิ์วันสุดท้ายคืออย่าให้เกินอย่าให้เกินนะเที่ยงคืนของวันสิ้นเดือนเนาะนะก็ดูก่อนนะว่าเราคุ้มไม่คุ้มนะโอเคนะนะการรักษาสิทธิ์สามารถใช้เงิน auto ship ได้นะแล้วก็ไม่จำกัดจำนวนการจ่ายครับโตข้างเดียวก็ได้เงินนะบางทีนะข้างนี้ของเราไม่โตนะว่าข้างนี้ไม่โตเลยนะแต่มาเจอข้างนี้มาเจอลูกเก่งมาเจอหลานเก่งมาเจอเหลนเก่งโตมากเลยครับข้อนี้ก็เยอะเลยนะครับอาจจะได้เป็นแสนก็ได้นะต่อเดือนนะนะครับเป็นล้านต่อเดือนก็ได้นะครับ ถ้าลูกมากหลานมากนะครับดีนะแล้วก็คำนวณให้ทุกวันครับจ่ายทุกวันที่สิบของเดือนถัดไปฮะข้อที่สี่เรียบร้อยเนาะ นี่คือตารางรายได้นะจะรายงานแบบนี้ตลอดเวลาครับตอนนี้มีค่าแนะนำและกี่บาทเข้าไปดูได้เป็นรายนาทีเลยนะว่าแต่ละวันเรามีค่าแนะนำเท่าไหร่นะมียอดมายกมาเท่าไหร่นะครับเห็นไหมจะไปค่าอ่อนจะเป็นศูนย์เสมอนะครับคะแนนวันนี้เท่าไหร่ฮะอย่างนี้เท่าไหร่ครับแปดหมื่นคะแนนก็แปดร้อยขวดใช่ไหมอย่างนี้เก้าหมื่นเจ็ดก็คือเก้าร้อย เก้าร้อยกว่าขวดนะแต่เขาคำนวณเท่าไหร่ครับตำแหน่งอาหารคำนวณได้สามหมื่นคะแนนนะก็ได้หมื่นห้าแบบนี้นะครับแล้วก็ยกไปนะเท่าไหร่นะ matching ก็เหมือนกันครับอ่าชั้นที่หนึ่งได้กี่บาทชั้นที่สองได้กี่บาทชั้นที่สามได้กี่บาทอ่าแบบนี้ใครอยู่ อา ห้า นะตำแหน่งนี้อยู่นะถ้าถ้าตัวอย่างนี้นะคนที่อยู่ อา ห้า ครับรักษาสิทธิ์สามร้อยคะแนนก็คือ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า บาทอันนี้รวมค่าส่งเลยนะแต่รับเท่าไหร่ครับ ห้าพันหนึ่งร้อยห้าสิบหก เอาไหมเอาเนาะแบบนี้เห็นว่าคุ้มก็รักษาสิทธิ์ไปเลยของก็ได้เงินก็ได้โอเคไหมครับนี่คือตัวอย่างครับมาข้อสุดท้ายครับ auto ship ครับข้อนี้เป็นระบบอัตโนมัติครับระบบจะดูรายได้ของเราครับเมื่อไหร่ที่รายได้เราเกิน สามพัน ครับระบบจะเก็บเงินไว้ สิบเปอร์เซ็นต์ แต่ไม่เกิน หนึ่งพัน บาทนะครับเมื่อรายได้เกิน ห้าหมื่น จะเก็บไว้อีก สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ไม่เกินนะ หนึ่งพัน บาทครับเมื่อรายได้เกิน หนึ่งแสนห้าหมื่น ครับจะเก็บไว้อีก สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ไม่เกิน หนึ่งพัน บาทนะครับนี่คือสาม step ในการเก็บรายได้ของเรานะยกตัวอย่างนะครับ ตัววันที่หนึ่งนะได้พันหนึ่งยังไม่เก็บนะวันที่สองได้พันยังไม่เก็บแต่รวมได้สองพันนะนะวันที่สามได้พันหนึ่งนะครับอันนี้ก็ยังไม่เก็บนะแต่รวมได้ได้สามพันแล้วเข้าเงื่อนไขยังครับเข้าเงื่อนไขที่หนึ่งแล้วเมื่อรายได้ถึงสามพันนะอ่ะยังไม่เก็บนะส่วนที่เกินนะอ่ะอันนี้ยังไม่เก็บนะพรุ่งนี้ถ้าได้เท่าไหร่เกินหมดเลยนะก็คือจะเก็บไว้สิบเปอร์เซ็นต์ครับวันที่สี่ได้หนึ่งพันครับเก็บไว้สิบเปอร์เซ็นต์ก็คือหนึ่งร้อยเห็นไหมวันที่ห้านะครับ ได้อีกหนึ่งพันเก็บไว้อีกหนึ่งร้อยนะอ่าวันที่หกเก็บไว้อีกหนึ่งพันอ่าได้หนึ่งพันเก็บไว้อีกหนึ่งร้อยครับจะเก็บแบบนี้ครับจนครบหนึ่งพันบาทก็จะหยุดเก็บเห็นไหมฮะ นะแสดงว่านะเรียบร้อย step ที่หนึ่งนะ การการการนับรายได้นับนับจากค่าแนะนำนะครับกับค่าซ้ายขวานะครับนับสองข้อนะทีนี้เงื่อนไขก็คือวันที่หนึ่งถึงวันสุดท้ายครับวันที่สามสิบหรือวันที่สามสิบเอ็ดนะ ถ้าใครเก็บ สมมติว่ารอบแรกเพิ่งเก็บได้มาแค่ห้าร้อยเองนะที่เดือนไปก่อน นะก็ไม่เป็นไรครับเดือนหน้าว่ากันใหม่เริ่มต้นใหม่เลยนะไม่นับต่อนะนับกันเป็นเดือนต่อเดือนเก็บแบบข้อนี้นะวันนี้ไม่ต้องกังวลนะครับเมื่อรายได้ถึงเขาถึงจะเก็บเอาไว้นะเงินที่เก็บก็ไม่ใช่เงินบริษัทนะครับเงินเรา นะเงินเรานะวันนี้นะครับใครที่โดนเก็บนะครับสามรอบแสดงว่ารายได้เราเนี่ยเกินแสนห้าแล้วนะจะเก็บไว้ทั้งหมดเนี่ยสามพันบาทนะครับใครได้โดนเก็บสองรอบแสดงว่ารายได้เราเกินสองพันแล้วนะรายได้เราเกินห้าหมื่นแล้วนะโดยประมาณประมาณหกหมื่นนะครับถ้าใครโดนเก็บรอบเดียวแสดงว่ารายได้เกินเกินสามพันนะ โดยประมาณก็คือประมาณหมื่นสามเนี่ย เก็บไว้แค่สามพันเองนะเงินนี้ก็จะโชว์ให้เป็นรายวันเลยว่าตอนนี้เก็บได้กี่บาทนะเก็บไว้ได้เท่าไหร่นะก็มีตารางด้วยนะว่าเก็บไว้ได้เท่าไหร่นะนะเงินนี้เมื่อไหร่ที่เรามีเราสามารถเอาไปซื้อของได้สมมติว่านะ เขาเก็บจนครบสามพันเนี่ยนะครับบางทีคนบางคนไม่ใช้เลยนะจะใช้เมื่อไหร่ก็ได้นะไม่บังคับว่าต้องซื้อภายในเดือนนี้อะไรไม่บังคับนะหรือว่าเราเราโดนเก็บไว้แล้วรวมๆไว้แล้วนะสมมติว่าทุกคนนะอยู่ตรงนี้นะทุกคนที่ฟังอยู่นะมาชวนผมแล้วกันเนาะนะผมอยู่ตรงนี้นะทุกคนมาชวนผมนะผมก็ทำขยายธุรกิจซ้ายขวาทั้งชวนคนทั้งต่อซ้ายต่อขวานะโตทั้งสองข้างนะแล้วผมโดนเก็บไว้สามพันบาท สามพันบาทเนี่ยผมก็ไปซื้อของได้แปดขวดถูกไหมครับแปดขวดนี่คือแปดร้อยคะแนนเนาะ นะ นะสมมติว่าเงินเงิน auto ship นี้นะแสดงผมมีรายได้เท่าไหร่ครับถึงจะเก็บไว้สามพันอย่างน้อยต้องมีแสนหกเลยถูกไหมครับ แต่หน้าขึ้นไปนะครับก็คือเกินไปหมื่นหนึ่งนะครับอีกหมื่นหมื่นนั้นแหละเก็บไว้สิบเปอร์เซ็นต์นะก็พันหนึ่งนะก็คือมันได้ประมาณแสนหกนะเราเก็บไว้สามรอบนะครับ สามพันบาทซื้อของได้แปดขวดก็คือแปดร้อยคะแนนครับเพราะทุกคนเนี่ยที่มาชวนผมนะครับเมื่อไหร่ที่ผมเอาเงินนี้ไปซื้อนะครับทุกคนก็จะมีรายได้เกิดขึ้นเลยทันทีนะครับจากค่าแนะนำครับ สี่ร้อยบาทได้ห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะซื้อแปดร้อยคะแนนนะถ้าผมอยู่ฝั่งอ่อนนะฝั่งอ่อนหมายถึงว่าทุกคนนะที่ฟังอยู่นะมีทีมทางนี้ด้วยนะและเป็นทีมแข็งนะทีมแข็งอยู่ทางขวานะครับฝั่งนี้เป็นฝั่งอ่อนครับทุกคนจะได้ค่าบริหารทีมอีกสี่ร้อยบาท นะครับห้าสิบเปอร์เซ็นต์ของแปดร้อยนะแสดงว่าแปดขวดนี้ได้แปดร้อยเลยนะแต่ถ้าผมอยู่ทีมแข็งล่ะนะทีมแข็งหมายถึงอะไรครับหมายถึงว่าทีม ทีมแข็งหมายถึงว่านะครับ ฝั่งนี้ของเรามีนิดเดียวนะน้อยนะฝั่งนี้เลยกลายเป็นฝั่งแข็งครับนะแปดร้อยคะแนนนี้ก็กลายเป็นคะแนนเก็บถูกไหมครับอ่า กลายเป็นคะแนนเก็บอาจจะมียอดรออยู่แล้วนะครับอ่าหนึ่งแสนนะแปดร้อยนี้ก็บวกไปเป็นแสนกับแปดร้อยอย่างเงี้ยครับเมื่อผมไปซื้อเนาะข้อนี้นะครับสอง step นะเมื่อรายได้ถึงระบบจะเก็บไว้ครั้งละสิบเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์ สามครั้งนะครับสามรอบนะรอบละพันรอบละพันสามรอบสามพันบาทเมื่อมีเงินแล้วในระบบเอาเงินนี้มาซื้อใครแนะนำใครก็จะเกิดค่าแนะนำขึ้นถ้าเขาอยู่ฝั่งอ่อนก็ได้ค่าฝั่งอ่อนด้วยถ้าเขาอยู่ฝั่งแข็งก็เป็นคะแนนเก็บใช่ไหมครับได้เนาะไม่งงนะมันสอง step อยู่นะตอนนี้นะ หมดแล้วครับห้าข้อ เป็นรายได้ทั้งหมดห้าข้อห้าช่องทางนะครับ เงินนี้สามารถเอาไปรักษาสิทธิ์เพื่อรับรายได้ข้อ matching ก็ได้นะข้อข้อที่สี่นะหรือจะใช้ top up ขึ้นตำแหน่งก็ได้เงินนี้นะบางคนไม่มี matching นะครับก็ไม่เป็นไรครับเอามาซื้อของปกติพอซื้อของปกตินะเขาจะนับยอดส่วนตัวให้เราก็ขึ้นเป็น อาร์ สอง อาร์ สาม อาร์ สี่ อาร์ ห้า ได้ด้วยนะโอเคนะครับ ระบบคำนวณให้ทุกวันเลยนะตอนเที่ยงคืนนะคำนวณวันจันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์รอบของรอบของเราก็คือวันจันทร์ถึงวันอาทิตย์นะเจ็ดวันเลยนะเจ็ดวันเนี่ยระบบก็จะสรุปยอดครั้งหนึ่งเพื่อจะโอนเงินให้เรานะครับนะทำงานอาทิตย์นี้ตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันอาทิตย์วันนี้วันเสาร์เลยนะพรุ่งนี้ก็ปิดรอบเลยนะรอบนี้นะแต่คำนวณให้ทุกวันเลยนะแต่ละวันเราได้มาเท่าไหร่นะเขาจะโอนถัดมาเลยนะอาทิตย์ถัดมานะทำงานเจ็ดวันวันที่แปดคือวันจันทร์นะเราก็นะก็ทำปกตินี่แหละนะ วันอังคารครับเงินเข้าเลยนะเลยเที่ยงคืนวันจันทร์ก็เป็นวันอังคารแล้วนะใครที่ยื่นแบงก์ไทยพาณิชย์ตอนสมัครเงินโอนเข้าเลยนะครับ ทีนี้ถ้าใครยื่นแบงก์อื่นล่ะนะกรุงเทพกรุงศรีกรุงไทยธกสออมสินนะครับก็จะโอนให้ทุกวันพุธใช่ไหมครับนะ อันนี้ก็เป็นรอบใหม่นะครับวันจันทร์ถึงวันอาทิตย์ก็สรุปโอนแต่ละรอบแต่ละรอบไปนะแต่ละรอบมีค่าธรรมเนียมการโอนสามสิบบาทนะครับใครที่เงินไม่เข้านะครับ ต้องตรวจสอบก่อนว่าบัญชีถูกไหมนะครับธนาคารถูกไหมถ้าไม่ถูกก็แจ้ง upline นะหรือแจ้งแอดมินให้แก้ให้ก็ได้นะเราเข้าไปดูก่อนนะในระบบสมาชิกนะว่าเรายื่นแบงค์ไหนไปนะเลขบัญชีตรงไหมธนาคารตรงไหมนะนะครับถ้าเช็คแล้วตรงทั้งหมดเลยแต่เงินไม่เข้านะอันนี้ก็ตรวจสอบได้เลยนะ ระบบจะโอนย้อนหลังให้นะครับนี่นะต้องเช็คด้วยนะนะว่าเงินเข้าไม่เข้านะแต่ได้เงินทุกทุกยอดนะครับถ้ามีการลงยอดในระบบโอเคนะครับควรเห็นว่านี่คือโอกาสที่น่าสนใจครับแค่เริ่มที่ตัวเราครับกินดีแล้วบอกต่อครับสร้างทีมขึ้นมานะใช้ดีบอกต่อทางซ้ายใช้ดีบอกต่อทางขวาคนนี้กินดีก็บอกต่อของเขาออกไปนะเราจะมีเพื่อนของเพื่อนของเพื่อนเข้ามานะซึ่งเราอาจจะไม่รู้จักเลยนะเขานับยอดให้ไม่กำหนดชั้นลึกครับนะไม่กำหนดชั้นลึกเลยนะไปกี่ประเทศไปกี่จังหวัดก็ได้ครับถ้ามียอดก็นับรายได้ให้นะเพราะอะไรครับสินค้าของเราดีนะวันนี้ทีมโตแน่นอนนะแค่ทำให้ถูกต้องให้ถูกระบบนะครับมีความจริงใจนะซื่อตรงต่อกันนะนี่ก็ขายนิดเดียวเองนะครับถ้าทีมงานนะครับมีมีผลประโยชน์กดใจเขาได้นะถ้าเขามีผลประโยชน์แล้วเรานะแอบมาแอบมาเป็นของเราแอบมาอย่างนี้ครับไม่นานครับมาวงแตกครับอะไรครับใครทำก็อยากมีรายได้ทั้งนั้นนะวันนี้นะแค่ทำถูกต้องนะมีความจริงใจกับทีมงานนะโตแน่นอนครับเพราะปัจจัยอื่นมันมีหมดแล้วครับบริษัทดีสินค้าดีแผนง่ายครับเราแค่ขับเคลื่อนแค่นั้นเองครับมีระบบของทีมมาช่วยด้วยนะยกอย่างนะครับมียอดซ้ายสามร้อยขวาสามร้อยนะนับทั้งทีมนะครับอย่างนี้เอาไปเลยครับนะฮะอยู่ตรงไหนที่ผมบอกว่าเขานับยอดให้หมดนะครับสมมติว่าเราอยู่ตรงนี้นะผลงานเราทางซ้ายมีร้อยขวดทางขวามีร้อยขวดได้เท่าไหร่ครับตัวนี้ได้ห้าพันนะมันเขานับให้เต็มเห็นไหมครับทุกคนใช้แผนเดียวกันเนาะอยู่ตรงนี้อ่ะมีซ้ายเท่าไหร่ครับยี่ห้าสิบขวดทางขวาสิบขวดได้เท่าไหร่ครับสองพันห้ามันอยู่ที่เราทำผลงานขึ้นมาครับเราได้ทางซ้ายทางขวาเราเต็มจำนวนนะครับไม่ว่าอยู่ตรงไหนครับใช้แผนเดียวกันนะซ้ายสามร้อยขวาสามร้อยเอาไปเลยครับเลยนะมันวันนี้อยู่ที่เราครับสินค้าดีนะอยู่ที่เราเห็นว่าเป็นโอกาสในการสร้างรายได้ไหมครับนะไม่จำเป็นต้องพูดเก่งนะครับไม่จำเป็นต้องขายเก่งไม่จำเป็นต้องเก่งออนไลน์ครับเพราะมันโตด้วยสินคุณภาพของสินค้าสินค้าทุกตัวที่เข้ามาครับมีงานวิจัยรองรับนะเป็นนวัตกรรมแล้วก็เกี่ยวกับสุขภาพครับซึ่งตลาดใหญ่มากครับวันนี้นะครับทำเร็วสำเร็จเร็วครับทำช้าสำเร็จช้าครับไม่ทำไม่ได้อยู่แล้วนะครับที่สำคัญครับคนที่อยู่รอบตัวเราครับเราไม่ชวนก็เดี๋ยวก็มีคนชวนครับเราไม่แนะนำเดี๋ยวก็มีคนอื่นมาแนะนำครับวันนี้นะกับเซียวเป็นธุรกิจที่ตอบโจทย์ทุกอย่างเลยครับสุขภาพก็ได้รายได้ก็ดี วันหนึ่งที่โตมากๆครับ ก็สามารถไปไหนมาไหนก็ได้ครับอยู่ต่างประเทศก็ทำการตลาดได้นะครับไม่ต้องพกของไว้นะไปเที่ยวที่ไหนเอาลูกค้าทักมาสั่งของแปดขวดไปครับโอนเงินเข้าบริษัทส่งลิฟต์ให้เราทางไลน์เราทำรายการสั่งให้บริษัทส่งให้ได้ไหมครับได้ครับวันหนึ่งที่โตมากๆครับผลงานที่สร้างอยู่สามารถส่งต่อให้ลูกได้ครับมีความมั่นคงครับวันนี้ถ้าใครอยากได้ทั้งสี่มิตินี้นะครับมีให้ที่นี่เลยครับใน Rich Happy ครับเติมความสุขให้กับชีวิตกับ Rich Happy ครับขอให้ทุกคนนะวันนี้มีสุขภาพที่ดีแล้วก็มีตังค์ใช้ด้วยครับกับโอกาสทางชีวิตที่ดีที่สุดวันนี้ครับนะสนใจรีบติดต่อไว้แนะนำด่วนเลยนะครับโชคดีครับเจอกันที่วันละ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทต่อวันครับขอบคุณ
ทั้งหมดนี้นะครับก็เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับแผนทางธุรกิจ หรือว่าแผนการจ่ายเงินในระบบ Rich Happy System ของบริษัท Nick Food ซึ่งจัดจำหน่ายสินค้าหัวเจาะนั่นก็คือโอเมก้าสามจากดาวอินคานั่นเองนะครับสำหรับท่านที่สนอกสนใจก็ติดต่อกับผู้ที่แนะนำคลิปชุดนี้ให้กับท่าน หรือจะติดต่อมาโดยตรงที่ผมโค้ช pd ชี้ช่องรวยได้เลยนะครับ แล้วพบกันในคลิปต่อๆไปนะครับท้ายนี้ขอขอบพระคุณ หรือว่าขอบคุณ upline ของเรานะครับ คุณหมอก้องไว้นะที่นี้ด้วยนะครับ ขอให้ทุกท่านนะครับประสบความสำเร็จตามแผนธุรกิจของ Rich Happy System ทุกทุกท่าน พิชิตรายได้วันละ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทจากการบริหารทีมทุกทุกคนจากโค้ช pd ชี้ช่องรวย สวัสดีครับ